ครับเดี๋ยวพามากินข้าวครับแถวดอยผาตั้งเนี่ยมีร้านแนะนำร้านหนึ่งก็คือร้านบ้านดินครับร้านนี้ มากินบ่อย เพราะว่าจอดรถง่ายด้วย
ร้านนี้นะครับจะเป็นร้านอาหารแบบสไตล์อาหารจีนยูนานครับอาหารขึ้นชื่อก็คงต้องขาหมูหมั่นโถเลยนะครับ
หมั่นโถ สองค่ะข้าวเปล่าหนึ่งค่ะ
ครับซื้อมาจากโรงเรียนบรรพตวิทยาเมื่อกี้กล่องละ100 บาท
มันหวานฉ่ำจริงๆครับสุดยอดเลยอะคือเมื่อกี้นะครับก่อนที่เราจะลงมากินข้าวเที่ยงกันที่นี่นะฮะเราไปเที่ยวกันที่ โรงเรียนบรรพตวิทยาซึ่งเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวหลายคนนะครับมาดู ดอกพญาเสือโคร่งบานนะครับตอนนี้กำลังบานสวนเลยแล้วก็แวะมากินข้าวตรงนี้แหละครับซึ่งเป็นจุดที่อยู่ใกล้ๆกันนะครับห่างกันสัก300 เมตรประมาณนี้ได้นะฮะ ไม่ไกลมากครับ หน้าร้านมีที่จอดรถครับ
เอาหมั่นโถนึ่งสองค่ะข้าวเปล่าหนึ่งค่ะแล้วก็อันนี้ค่ะ แล้วก็อันนี้ค่ะซุปเปรี้ยว แล้วก็ยอดลันเตาค่ะ
ยอดลันเตาวันนี้ไม่มีครับเอาอันนี้ครับ
อันนี้ใช่ไหม
ถั่วนี้ไหมครับได้ครับ
เอาอันนี้ก็ได้ค่ะ
มาแล้วครับอาหารของเรา ยังมีน้ำซุปอีกนะ เดี๋ยวนะยังไม่หมดอันนี้เป็นเนื้อทอด ถั่วลันเตามาแล้ว
หมั่นโถนะครับสั่งมาแต่ไม่ได้สั่งขาหมูนะครับ
เอามาแล้วเฮ้ยหมั่นโถ
และซุปเปรี้ยวของเราก็มาแล้วครับ
ครับ ต้มไปข้างในดีกว่าจะได้ ซุปเปรี้ยว มันจะรสชาติเป็นยังไงนะ
ก็ต้องเปรี้ยวไง
ใช้ช้อนเลยได้ไหมอ่ะ
ได้ไม่เป็นไรกินกันสองคน
อ๋อ เปรี้ยวจริงเผ็ดด้วย ต้องบอกว่าร้านนี้นี่เป็นร้านแบบ ยอดนิยมนะเพราะว่ามันเป็นทางผ่านระหว่าง วิ่งมาจากภูชีฟ้าแล้วก็มาผาตั้งใครมาเที่ยวผาตั้งก็มักจะมาแวะ
อืม
เพราะว่ามันทางผ่านเห็นชัด
ใช่แล้วก็รสชาติดีด้วย
แล้วก็วิวสวยด้วยรสชาติดี โอ้แต่วันนี้คนเยอะมาก
อืมวันเสาร์ วันเสาร์แล้วแถมมาตอนช่วงใกล้ๆเที่ยงด้วยคนก็เลยจะเยอะหน่อย นี่เรามาก่อนเที่ยงนะไม่งั้นต้องนานอ่ะ
แต่ว่าเอาถั่วลันเตามากินก็โอเคนะ ชอบ <laughs> ชอบถั่วลันเตา วันนี้ไม่ได้กิน อาหารแนะนำนะครับขาหมูหมั่นโถเพราะว่ามาบ่อยแล้ว กินกันบ่อยแล้วนะ
ใช่
เรา กินอะไรที่เราแบบ
ชอบ
ชอบเป็นพิเศษบ้าง โอ้โหเปรี้ยวเผ็ด ทั้งเปรี้ยวทั้งเผ็ด
สเปคเลย
มันเลยเรียกว่า
ซุปเปรี้ยว
ซุปเปรี้ยว
เหมือนเอนจอยหิวเลยอะ สะกดจิตตัวเอง อ๋อต้องรีบ รีบเอาเข้าไปในกระเพาะก่อน ให้พายุหิวผ่านพ้นไปก่อน ถึงจะเริ่มกินแบบชิลๆได้ แต่ถ้าใครหิวมานะ แล้วแบบ รอไม่ไหวอะสั่งขาหมูหมั่นโถอะมาไว
เราบอกชื่อร้านไปยังเนี่ยว่าร้านนี้ชื่อว่า
ขาหมูบ้านดิน
ร้านบ้านดินร้านบ้านดินขาหมูหมั่นโถ
อันที่อยู่ในซุปแม่มันกินได้ไหมเนี่ย กินได้มั้ง
เป็นสมุนไพรไหมเหรอ
เป็นสมุนไพรเปรี้ยวๆมั้ง เอ้ยมันผักดอง
อ๋อ
เปรี้ยวมาจากผักดอง
ผักกาดตากแห้งใช่ไหม ว่าผักกาดดองอย่างเงี้ย
น่าจะได้น่าจะใช่ กินแล้วมันคือผักกาดดอง
หั่นเป็นแผ่น
มีลุ้นนะเนี่ย ก็จะต้องสั่งข้าวเพิ่มต้องสั่งข้าวเพิ่ม
เมื่อวานก็เจริญอาหารวันนี้เจริญอาหารอีกแล้วก่อน
พรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่
ใครไปกินแล้วชอบเหมือนพวกเรานะครับ คอมเมนต์ไว้ข้างล่างหน่อยนะฮะ อยากรู้
ไม่คิดว่าการมานั่งรออาหารจะหิวขนาดนี้
<laughs> อร่อยเลย เผื่อมันทำให้เราอร่อยขึ้นนะ
จากที่อร่อยอยู่แล้วก็อร่อยมากไปอีก แต่ว่าไม่แน่ใจเหมือนกันบางทีน่ะ ความอร่อยก็จะไม่ได้ถูกนึกถึง แต่ปกติเวลาที่เราเจออาหารอร่อยใช่ไหมเราจะกินแล้วเราก็จะรู้สึกว่าดื่มด่ำกับรสชาติใช่ไหมแต่ว่าเวลาที่เราหิวอะ เราเคี้ยวให้ไวที่สุด
ขิงแน่เลยอ่ะ
เหมือนขิง
รสชาติเผ็ดจากความเป็นขิงด้วย แล้วก็
ผักดอง
ผักดอง ก็มีขิงหั่นเป็นชิ้นๆก็ความหวานจากมะเขือเทศ
เฮ้ยค่อยยังชั่วหน่อย
ครับ พายุได้สงบลงบ้างแล้ว
สงคราม พายุได้สงบลงไปแล้วเมื่อกี้แทบแย่ ต่อไปก็เริ่มดื่มด่ำได้
เอาละครับ คราวนี้มาดูแผนที่กันบ้างนะครับ ว่าอยู่ตรงไหนนะครับ จากจุดที่เราดูพญาเสือโคร่งนะครับ ออกมานิดเดียวก็จะเจอครับ ร้านบ้านดินตรงธงสีแดงที่ผมปักหมุดไว้ให้นะครับ ร้านบ้านดินขาหมูหมั่นโถครับ ดอยผาตั้งจังหวัดเชียงราย คลิปนี้นะครับแนะนำร้านอาหารบนดอยผาตั้งนะครับ ร้านนี้สุดยอดเลย แต่ว่าเดี๋ยวคลิปหน้าครับ เราจะขอย้อนเวลากลับไปอีกหนึ่งวันนะครับ ยังไม่ได้เล่าเรื่องที่ไปเที่ยวประเทศลาวนะครับ เริ่มการเดินทางกันตั้งแต่วันแรกนั่งเครื่องบินนั่งรถนั่งเรือข้ามฟากไปเชียงแสนเลยครับ ที่นี่เกาะดอนซาวครับ มีความเหมือนเมืองจีนมากๆครับ
ดอกงิ้วเต็มเลย
โอ้เพียบ
โอ้นี่ขนาดตอนนี้มันยังบานยังไม่เต็มทั้งหมดเลยนะ ปีนี้ดอกงิ้วจะบานแบบสะพรั่งเลยเต็มจริงๆเลยก็คือช่วงเดือนกุมภาก็คือสมมติว่าถ้าใครมาเที่ยวเชียงแสนแล้วใช่ไหมแล้วก็มาตอนช่วงเดือนกุมภาก็ข้ามจากฝั่งนู้นนะข้ามเรือมาแล้วก็มาเที่ยวที่เกาะดอนซาวตรงนี้ได้
เอาละครับ ถ้าชอบท่องเที่ยวชอบเดินทางนะครับ อย่าลืมนะฮะฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่องท่องเที่ยวสะดุดตาไว้ด้วยแล้วกันนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม